ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Guru Vehicle Thailand ที่เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถที่ล้ำสมัยและน่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพามาดูหนึ่งในวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญที่สุดจาก Mercedes-Benz นั่นก็คือ Vision EQS Concept รถคันนี้ไม่ใช่แค่คอนเซปต์แต่มันคือคำประกาศถึงทิศทางของความหรูหราในยุคยานยนต์ไฟฟ้า Vision EQS เปิดตัวครั้งแรกในฐานะต้นแบบของซีดานหรูยุคใหม่ของ Mercedes และเป็นเวทีที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทตั้งใจจะผสมผสานความยั่งยืน สมรรถนะสูงและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างไร เพียงแค่เห็นครั้งแรกก็ดูเหมือนรถที่หลุดออกมาจากอนาคต ดีไซน์โค้งมนต่อเนื่องไร้รอยต่อ เน้นความลื่นไหลและอากาศพลศาสตร์ทำให้รู้สึกเหมือนกำลังเคลื่อนที่แม้จะจอดอยู่กับที่ นี่คือภาษาการออกแบบที่ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับความสง่างามได้อย่างลงตัว หนึ่งในจุดเด่นด้านดีไซน์คือกระจังหน้าดิจิทัลที่ไม่เหมือนใคร แทนที่จะเป็นกระจังหน้าแบบดั้งเดิม Vision EQS ใช้พื้นผิวสีดำที่ติดตั้งเลดกว่า 188 ดวง ซึ่งสามารถสร้างลวดลายและแอนิเมชันของแสงได้ทันที สิ่งนี้ทำให้รถดูทันสมัยและแตกต่าง แถมยังต่อเนื่องไปกับเส้นไฟ 360 องศาที่โอบรอบทั้งคันเชื่อมไฟหน้าและไฟท้ายเข้าด้วยกันอย่างสวยงาม ทำให้รถมีเอกลักษณ์โดดเด่นบนท้องถนน สัดส่วนตัวถังออกแบบมาเพื่อทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพ ฐานล้อยาวและทรงหลังคาลาดสไตล์คูเปช่วยเพิ่มความหรูหราและพื้นที่ใช้สอย ขณะเดียวกันผิวตัวถังที่เรียบลื่นช่วยลดแรงต้านอากาศ ล้อขนาด 24 นิ้วที่ดันไปถึงมุมสุดของตัวรถทำให้ Vision EQS มีบุคลิกสง่างามสมกับการเป็นเรือธงในยุคไฟฟ้า ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะเห็นได้ทันทีว่าทำไม Mercedes ถึงเรียกสิ่งนี้ว่าวิสัยทัศน์แห่งอนาคต การออกแบบได้แรงบันดาลใจจากเรือยอชหรู ห้องโดยสารโอบล้อมผู้โดยสารเหมือนประติมากรรมที่ไหลต่อเนื่อง แผงหน้าปัดคอนโซลกลางและแผงประตูถูกเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว มอบความรู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความหรูหรา วัสดุที่ใช้ล้วนพรีเมียมแต่ที่พิเศษกว่าคือการใส่ใจสิ่งแวดล้อม หลายส่วนทำจากวัสดุรีไซเคิล เช่นไมโครไฟเบอร์ที่ได้จากขวดพลาสติกเก่า และหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงที่ให้สัมผัสหรูหราแต่เป็นมิตรต่อโลก เทคโนโลยีคือหัวใจสำคัญของห้องโดยสาร Vision EQS ห้องโดยสารถูกครอบครองด้วยอินเทอร์เฟซดิจิทัลสุดล้ำที่กลมกลืนกับดีไซน์ ไม่ใช่แค่จอหรือปุ่มแบบเก่าแต่เป็นการฉายภาพและแผงสัมผัสที่สวยงาม ควบคุมได้อย่างเป็นธรรมชาติระบบไฟภายในสามารถปรับเปลี่ยนตามอารมณ์ และระบบเสียงให้ประสบการณ์รอบทิศทาง 360 องศาทุกองค์ประกอบออกแบบมาเพื่อสร้างสมดุลระหว่างความล้ำสมัยกับบรรยากาศอบอุ่นผ่อนคลาย ในด้านสมรรถนะ Vision EQS ไม่ทำให้ผิดหวัง ใต้ตัวถังหรูหรามีระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ใช้มอเตอร์ 2 ตัว ติดตั้งทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มอบระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ทรงพลัง กำลังรวมมากกว่า 470 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 760 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง 4.5 วินาทีเร็วพอๆกับรถสปอร์ตหลายรุ่นแต่ความเร็วไม่ใช่ทุกอย่างแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์ชั่วโมงให้ระยะทางวิ่งไกลสุดถึง 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งตามมาตรฐาน WLTP ถือว่าเป็นระดับแนวหน้าของวงการรถไฟฟ้า เรื่องการชาร์จก็ถูกออกแบบมาอย่างสะดวกและทันสมัย Vision EQS รองรับการชาร์จเร็วพิเศษที่สามารถเติมพลังงานได้ถึง 80%ภายในเวลาไม่ถึง 20 นาทีเมื่อต่อกับสถานีชาร์จกำลังสูง ซึ่งช่วยให้เจ้าของรถสามารถเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องเสียเวลารอนาน สิ่งที่ทำให้ Vision EQS แตกต่างจริง ๆ คือการผสมผสานความหรูหราเข้ากับความยั่งยืน รถคอนเซปต์หลายคันอาจเน้นแค่ความล้ำสมัย แต่รถคันนี้ถูกออกแบบบนแนวคิดที่ว่าความหรูหราในอนาคต คือการมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เช่นเดียวกับการมอบประสบการณ์สุดพิเศษ วัสดุรีไซเคิล การขับขี่ไร้มลพิษ และนวัตกรรมดิจิทัล คือคำจำกัดความใหม่ของความหรูหราในแบบ Mercedes-Benz สรุปแล้ว Mercedes-Benz Vision EQS Concept ไม่ใช่แค่ภาพแอร์วบหนึ่งของรถในอนาคต แต่มันคือการเปิดบทใหม่ให้กับแบรนด์ ด้วยการรวมเอาดีไซน์ล้ำสมัยวัสดุที่ยั่งยืนเทคโนโลยีสุดก้าวหน้า และสมรรถนะทรงพลังเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียว Vision EQS แสดงให้เห็นว่าอนาคตของรถไฟฟ้าหรูจะไม่ใช่แค่การเดินทางจากจุด A ไปจุด B แต่คือการสร้างประสบการณ์ที่ทั้งน่าตื่นเต้น มีความรับผิดชอบและน่าจดจำ นี่คือกูรู Vehicle Thailand ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับ Vision EQS อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถที่น่าหลงใหลจากทั่วโลกอีกมากมาย